อีเหลือง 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 อีเหี้ยเจรัส สวัสดีคนนี้เราก็มาเล่นเกม ฟีฟาย เป็น ไม่ใช่ เรียกเป็น
I've done this a thousand times.
เรียกเป็นอะไรไม่รู้
Virtual reality.
I trained myself for this on Bermuda.
ไปเล่นกันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา จะแพ้หรือจะชนะ ก็ไม่รู้นะ
Heading to supply point.
เมื่อกี้นี้อัดแล้วแม่ง มันเด้งออก โคตรเสียว โคตรเสียเนี่ย เสียคลิปเลย พูดตั้งนาน คลิปแม่งเสือกใช้ไม่ได้ ห้ามเอ๋ย ห้ามมึงเอ๋ย ห้ามเอ๋ย ห้ามเอ๋ย
Thanks.
ห้ามเอ๋ย เออ จะกวนหน้าหนาว สาวสาวขาเต้ เตะปืนลอย คอยมาแตกเห็นตรงหลังค่ะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนแบก
Triple kill.
เพื่อนทำไมมึงแบกกู เพื่อนแบกกู ดีมากเลย
Good job.
Game master? <laughs> But I am a master of games.
เล่นปืนทอมสันนะทุกคน นั่น เห็นไหม เริ่มข้างอีกแล้ว เห็นไหมมันแลกนะ มันแลกนะ โอ้ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ดูดิ ดูสิ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคน ขอเวลาเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะ ถ้าทุกคนอยากให้ คลิปเราดีๆก็ฝากดูคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ นี่ก็มาครึ่งคลิปแล้ว ต้องกดไลค์ต้องกดติดตามด้วยสิ มาเด้โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่รู้จักทางสูงนะ เพื่อน กูแลก ค่อยแลก ค่อยแลก โอ้โห กูต้องชนะนะเว้ย งั้น ต่อไปแบบ กูยิงอะไร กูยิงอะไร กูยิงอะไรไม่รู้ที่รู้กูยิงอีเหลืองก่อน อีเหลือง
First blood.
อีเหลือง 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 อีเหี้ยเจรัส อีเหลืองมึง กูไม่ได้ยิงตายเลยอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียวทุกคน แล้วก็ยืนนิ่งๆให้เพื่อนแบกนะ พันยาไปเลยชิวๆเพื่อนมึงไม่แบกก็ช่างมึงนะ อุ้ยไม่ได้แล้วอู้
Double kill.
เพื่อนมันโคตรเก่ง เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนให้รางวัล ที่เราวิ่งมาชุบเพื่อนจะได้แบบ มีกำลังใจนะ
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
สเกาะนิสสเกาะหน่อยซีวอน้อยซีวอนิสนะ อะไรเนี่ย ปืน อะไรก็ไม่รู้ AN ก็สิ ปวดหัวว่ะ ถ้าคลิปนี้เสียอีกก็ ขอไม่ทะแม่อันนี้ละ งดลงคลิป งดลงคลิป10 วันไปเลย เดี๋ยวเราจะเห็นคนอยู่นะนั่นนะ เรายิงไม่ได้ เฮ้ย แตก
Help me!
First blood.
แตกแตกแตก แตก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 อุ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋ออีม่วงอีม่วงมึงยิงกูทำไมวะ ฮะ มึงยิงกูทำไมมึงเห็นไหมว่ากูแบบมีซิกแพค11ก้อน แล้วก็มีตูด ที่ใหญ่ ช่วยด้วย โอ้ไม่ต้องมาไม่ต้องมามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่นี่
Kill.
มันอยู่นี่
Triple kill.
โอเคเรากลับมาแล้ว แม่งไปเล่นหมามา เล่นหมามา โคตรเหม็นเลยไม่น่าเล่นเลย มือเปื้อนอีกนะฮะ จังหวะนี้ ไม่ได้เล่นนานมันดูแปลกๆเนาะ
First blood.
ไอ้นี่ชิบะ รีบขึ้นไปเลย เดี๋ยวมันก็ชุบกันแล้วเราก็ซัดแม่งเลย
Help me!
เฮ้ย มองไม่เห็นมันเป็นสีเหลือง
Help me!
Double kill.
เดี๋ยวหมีหิวหมีอะไรล่ะยิงอยู่
Thanks.
เดี๋ยวเรายิงให้เพื่อน
Triple kill.
นี่เรายิงให้แต่ว่าไม่โดนหัวนะเรายิงโดนตัว อะไรครับเนี่ย
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
เราให้เห็ดเธอ จักรวาลหน้าหนาว ผู้ชายขาแตก ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ 100% ขอเราเถอะชนะเถอะ เกมนี้เราก็จะได้ ไปตัดต่อคลิป แล้วเราก็เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
First blood.
เฮ้ยจะชนะแล้วเว้ย จะชนะแล้วเว้ยยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย จะชนะแล้วแต่ยังไม่ได้ยิงใครเลย ปาไปเผื่อโดน แม่งเลือดค้างอีก โอ้ยเหี้ย ไปเลย ไปเลยเพื่อน ขอให้โชคดี นี่ไง ยิงได้4ตาที่แล้วยิงได้8นะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม ไม่รู้ โอเคทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วย แล้วก็จะไปตัดต่อคลิป ให้เป็น8นาทีดีกว่า มันจะได้มีโฆษณานะ เดี๋ยว ระหว่างรอเวลาให้มันเป็น8นาทีก็จะให้ไปดูเนี่ย อุ้ย10 บาท ไม่คุ้มเลย นี่ ไอดีของเราใครอยากเล่นก็แอดมาได้นะ 554650012 แอดมา นี่ก็เป็นสถิติการเล่น ที่ห่วยแตกที่สุด เอาเกมที่แล้วเรายิงได้9เนี่ยทุกคน แล้วก็10 โอเค บ๊ายบาย ไปละ